โอ้ ครับ เอ้ย ใหญ่กว่ากล้องเลย นี่ประมาณสัก 4-5 กิโล มันยกบ่ขึ้นครับ นี่ก็ 10 กว่าโลนี่ โอ้ย มันตีนเสือครับ เพิ่นมันเท้าช้างนั่นแหละ บ่ธรรมดาครับผม กระสอบนี่ใส่บ่พอเลย นี่กระสอบครับ มันเท้าช้าง ในกล่องคือหน่อยแท้ บักใหญ่ครับ ใหญ่แฮงอีหลี ยกบ่ขึ้นครับ ยกบ่ขึ้นเลย ครับ ใหญ่กว่าคนนะ นี่ครับ มันตีนเสือ มันเท้าช้างนั่นแหละ แต่ว่าผมเอิ้นมันมือเสือครับ หัวนี่ก็มัน 5 โลได้ครับ 5 กิโล โอ้ย บ่แม่น บ่ถึง 3 กิโล 3 นี่ก็ 2 นี่โลกว่า นี่ก็มันครึ่งกิโลครับ ซุมนี้ ได้อยู่ครึ่งกิโลนะ นี่ก็โลกว่า ใหญ่ครับ ใหญ่ นี่ 2 โล 2 อัพแน่นอนครับ แต่ไอเนี่ย 10 กว่าครับ เนี่ย 10 กว่าแน่นอนครับผม ใหญ่แฮงครับ นี่ก็ยัง 5 โลครับ โอ้ ใหญ่ครับผม เฮ็ดของหวานกินครับ มันเลือด เขาเอิ้นมันเลือด มันนกอย่างสักอย่างนี่แหละ มันเลือดนี่แหละครับ ใหญ่ แล้วก็อีกซุมหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งก็คือ เปียวถ่านมาเผาป่าไป อะไร
บายบาย
ไม่ใช้เงินสด โอ้ บ่ใช้เงินสดอีกแล้ว จะเป็นเงินมึง จะเป็นรวยหลายเนาะ เงินว่าซั่น กูหาอยู่ปั๊มปั๊ม จ้อยไปยังจ้อยลูก นี่ครับ อันนี้ อันซุมนี่หำมันครับ ซุมนี่ไข่มันคือเขาเอามาวางไว้แบบนี้ คือว่าเศษมันแตกครับ นี่กินบ่เบิดครับผม นี่ได้ประมาณ 100 กิโลได้ครับ ถ้ามันใหญ่นะแม่ผมบอกว่า นี่ครับ ซุมนี่สิมาเพาะ มันแตกขึ้นมา เขายังไปฝังนำต้นไม้ครับ ฝังนำตอนำ อันนี้ครับ คืออยู่นา คือผมเฮ็ดให้เบิ่งทีแรก ใหญ่แฮงครับ มันซุมนี้เฮ็ดของหวานกินแท้ครับผม แล้วเผากับผุดีครับ แต่ละคน ถ้าบ่มักกินของหวานก็ไปเผาครับ เขาเอิ้นมันอีหยังนะอันนี้ แต่ว่าผมเอิ้นมันเท้าช้าง มันตีนเสือครับ มันตีนเสือ มันเท้าช้างล่ะเขาเอิ้นกันนะครับ อะไร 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 มาคิวมาครับ คิวน้อยมาลูกมา ครับผม พอมื้อนี้ไปไฮ่มาครับ ไปเบิ่งหม่องปลูกอ้อยครับ โอ้ เฮียนงามให้เนาะ งามแต่เฮียนดอก เงินบ่มีครับ หาแต่เงินล่ะซุมื้อนี้ พู้นครับ ไปหาย่าเพิ่น ย่าเพิ่นเอาของฝากให้ครับ ผ้าเช็ดเท้าครับ โอ้ ผ้าเช็ดเท้านี่ก็ขายได้นี่ <laughs> มาขายคักแล้ว หลายปานนี้ คือปลานิลมาเผาครับ คนละตัวกับยาย นี่ครับ มัน โอ้ อ่อนซ้อนมันครับผม